หาเบิ่งยากแท้ นักรบหกเหลี่ยมมื้อละยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดมื้อต่ออาทิตย์ทนายเฉียนหลับในหม่องเฮ็ดงานแหม
แม้แต่นักปราชญ์ก็มีโมเมนต์อ่อนแอ Boss เพิ่นคือสิเมื่อยคักเนาะ
เฮ็ดงานเดิ๊กคุมื้อสิบ่เมื่อยได้จังได๋
ฮู้ได้จังได๋ว่าเพิ่นอยู่เดิกเฮ็ดงานคุมื้อ
ข้อยหมายถึงมื้อวานมื้อวานข้อยเฮ็ดงานจนเดิ๊ก
ต้องถ่ายรูปไว้แหน่จักหน่อย โอกาสเทื่อเดียวในรอบศตวรรษสร้างระดับตำนานเลย
เบิ่งอีหยังกัน
เอ่อ เอ่อบ่มีหยังค่ะเฮ้ย
เบิ่งนำแหน่ อืม พี่
เบิ่งอันนี้เด้อ
เอาเด้อสุคนฟังเด้อ บริษัทเฮาเพิ่งรับเพื่อนร่วมงานใหม่มาสามคนบ่แม่นบ่มื้อแลงนี่เฮาเลยอยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับเลิกงานแล้วก็ไปกินเลี้ยงกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคส่วนญาติส่วนหมู่มานำเด้อมาม่วนกันโอเคเนาะอืม
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
เฉิงเหยา โตมีพี่สาวบ่แม่นบ่ ส่วนพี่มานำติล่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ดีจ้า
Boss คะข่อยสิเฮ็ดหม้อไฟกินบ่คะ
ลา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  ฮ่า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 
หรือว่าเฉิงเหยาสิเฮ็ดให้เฮาหลับอีหลี
เฉียนเอ้ยอย่าเก็บมาใส่ใจเลย เฮ็ดเรื่องขายหน้าต่อหน้าเพื่อนร่วมงานก็ซอยกระชับความสัมพันธ์
เฮาบ่จำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์กับไผ
จิตสำนึกเป็นศูนย์ไผพบจะแก้ไขปัญหาให้โตบ่ทราบ
ไผก็ฮู้ว่าซื่อหมาเจ้าคิดหยังอยู่
<laughs> ก็ได้ก็ได้เออแต่สิว่าไปก่อนหน้านี้โตก็หลับปุ๋ยเลยเนาะ เฮาอยากฮู้แท้นอกจากเฮาแล้ว ผู้ใดสิรักษาโรคนอนบ่หลับของโตได้อีก
บ่บอกดอก เฉิงเหยาไปไส
ออกไปกินข้าวพักกลางเว้น เจ้าของบ่ต้องงีบก็เลยบ่ให้คนอื่นพักว่าซั่น
อืม อ๋อแซ่บแต่นาย ถิงถิงร้านราเมงทั้งลางนี่แซ่บบักคักเลย ไว้สิพามากินเด้อ
กลับมาสำนักงานแน่มีเรื่อง
เป็นบ้าผู้ใดนี่ขนาดพักยังไม่ยุ่ง บ่สนใจดอก อืม
ฮ่า เฉิงเหยาตัวเองบ่นี่คือบังเอิญแท้เฮาเอง โอ้เฉินหมู่สมัยมปลายเทื่อแรกก็ย้านบ่มีหม่องนั่งขอนั่งนำได้บ่
อืมนั่งแม่
<laughs> นี่เฮาบ่ได้พ้อกันตั้งแต่เฮาจบมปลายพู้นแม่นบ่
เออ
โตเฮ็ดงานอยู่แถวนี้บ่
เฮาเฮ็ดอยู่สำนักงานกฎหมาย
โอ้ ตอนนี้เป็นทนายติเนาะ
แม่นพวมจะเริ่มงานตัว
โอ้ดีแล้วดีแล้ว โตเป็นทนายซั้นช่วยอิหยังเฮาแหน่ได้บ่อ๋อคือจั่งซี้แม่ของหัวหน้าเฮาพวมแต่ลงทุนไปเกือบสองล้านในแพลตฟอร์มปล่อยเงินกู้ออนไลน์ พี ทู พี นั่นนะแล้วบริษัท พี ทู พี ก็เจ๊งไปซะจั่งซั้นโอ้ยแม่เพิ่นก็เครียดจนเข้าโรงบาลเห็นว่าโตเป็นทนายเอ่อพอสิบอกได้บ่ว่าเฮาควรสิเฮ็ดจั่งใดเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเจ้าของ
อืม อัน คือว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดสายนั้นอ๋อลองให้หัวหน้าไปปรึกษาทนายมืออาชีพที่รับเฮ็ดคดีฉ้อโกงเงินเบิ่งเด้อ
<laughs> เป็นหยังจั่งเว้าเป็นการเป็นงานเฮาเห็นว่าเฮาเป็นหมู่กันก็เลยถามเบิ่งทนายจั่งหมู่โตคือสิบ่ตอบคำถามเลยติเนาะคันบ่ได้ค่าจ้าง
บ่เด้พอดีเฮาบ่แม่น
พ่อหนุ่ม
ฮะ
ยามคนเฮาปวดท้อง ต้องไปหาหมอแผนกใด
แผนกทางเดินอาหารเป็นหยังล่ะเจ้าคือ
ก็ฮู้อยู่ตั่วน่ะเพิ่นบอกว่ารับคดีฉ้อโกงเงินแต่เจ้าก็เอาแต่กดดันให้เพิ่นแนะนำ ซั้นตอนเจ้ามีปัญหาเรื่องท้องไส้เป็นหยังบ่ไปหาหมอทวารหนักเบิ่งล่ะ ถึงสิไปหาหมอทางเดินอาหารก็ยังต้องนัดอยู่ดีบ่อยากเสียเงินจักหน่อยแต่อยากได้ของฟรีซั่นบ่
ฮะบ่ครับข้อยก็แค่เว้าเล่นกับหมู่เก่าแล้วมันธุระอิหยังของเจ้าเจ้าเป็นไผ
ข้อยเป็นเจ้านายเพิ่นเวลาเพิ่นเป็นของข้อยข้อยบ่ยอมให้เพิ่นมาเสียเวลากับคนจั่งเจ้าให้คำปรึกษาฟรีเพิ่นยังบ่ขอให้เพิ่นลาออกเลยล่ะอีกอย่างเพิ่นเชี่ยวชาญกฎหมายครอบครัวคือสิยายามใดจะมาหาเพิ่นในฐานะเจ้านายข้อยขอลดราคาให้ได้
ขอโทษเด้อพอดีเฮามีประชุมไปก่อนเด้อ
อืม
เป็นหยังเจ้าแนมข้อยงึกงักจั่งซั้น
เอ่อ แต่ Boss คะ คันแม่นเพิ่นเคยเป็นหมู่ที่ดีกับข่อยอีหลี Boss เว้าจั่งซั้นเพิ่นคือสิขายหน้าคัก
หมู่แท้ๆกันน่ะบ่คิดเอาเปรียบกันดอก หมอนั่นบ่ฮู้ขอบเขตงานเจ้านำหมู่ประเสริฐหลายเนาะ
แล้วคันเพิ่นเป็นคนที่ข่อยหลอยมักตอนสมัยเรียนล่ะคะ
เจ้ามักซุ่มประจบสอพอหาประโยชน์จากหยาดเหงื่อของผู้อื่น ตาบอดซั่นบ่
อืมก็แม่นค่ะ
เรียนปอตรีนิติศาสตร์สี่ปีก็ประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่สิบ ชั่วโมง ฝึกงานทนายหนึ่งปีเท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง ทนายทุกคนต้องผ่าน สี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเพื่อให้ได้ใบอนุญาต เวลาคือสิ่งมีค่าที่สุด การให้คำปรึกษาฟรีหนึ่งนาทีกับคนจังสั้นน่ะเท่ากับว่าเสียเวลาชีวิตหนึ่งนาทีเวลาสู่วินาทีบ่มีหยังมาแทนได้
อืม เทื่อหน้าข่อยสิปฏิเสธให้ดีค่ะ
บ่แม่นปฏิเสธให้ดีแต่ต้องปฏิเสธแบบบ่ไว้หน้า
อืม
บ่จำเป็นต้องเคารพคนที่บ่เคารพคุณค่าทางอาชีพทนาย
อืม แต่ Boss คะ แต่เก่ามากินบะหมี่หม้องนี้บ่
อันนี้บ่ได้ส่งมาส่วนข่อยบ่
บ่แม่นเด้อค่ะข่อยส่งให้เสี่ยวข่อย เอ้ย Boss คะข่อยแค่สิส่ง WeChat ให้เสี่ยวข่อยแต่ผันเผลอส่งให้ Boss ขอโทษด้วยค่ะข่อยส่งผิดคนน่ะค่ะ
บ่เป็นหยัง มีเรื่องสิเว้านำพอดี
อืม
ข่อยฮู้อาชีพทนายเป็นงานที่ท้าทายและก็หนักหลาย คนทนบ่ไหวกันหลาย
สิพยายามค่ะ
บ่ ข่อยว่าเจ้าบ่มีพรสวรรค์ในการเป็นทนายมาเป็นผู้ซอยด้านชีวิตข่อยดีกว่าเอาจังซี่บ่ย้ายกลับมาอยู่บ้านข่อย
หือ
เดี๋ยวจ่ายเงินเดือนให้
ผู้ซอยด้านชีวิตบ่คะ
มาดูแลชีวิตประจำวันข่อย เช่นท่อระบายน้ำอุดตันเจ้าก็จัดการ
แต่ข่อยบ่ฮู้วิธีเฮ็ดให้เซาตันเด้อค่ะ
แล้วคิดว่าข่อยฮู้บ่
อืม อัน Boss เห็นความสำคัญข่อยเป็นเรื่องดีแต่ข่อยก็ยังอยากเป็นทนายนะคะ อืม Boss คะบะหมี่หม้องนี้แซ่บๆให้ข่อยสั่งให้บ่
บ่ต้องดอก เลิกงานแล้วฟ้าวมาซ่อมท่อระบายน้ำคันเจ้าซักซ่า ข่อยสิให้ชดใช้ค่าเสียเวลา
อ๋อ Boss คะ